สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน มีตัวอะไรบ้างครับ มาดูกันเลย Horse ม้า นี่ Horse Brown อุ้ย Brown horse ม้าสีน้ำตาล Horse Dinosaur ไดโนเสาร์ Orange dinosaur ไดโนเสาร์สีส้ม Dinosaur Red Cow red วัวสีแดง Cow Buffalo ไม่มีเลยป่ะ นี่ buffalo Pink buffalo ควายสีชมพู buffalo ELEPHANT Purple elephant ช้างสีม่วง Purple elephant Turtle เอา Turtle Yellow turtle เต่าสีเหลือง อยู่ไหนวะ อ๋อลืมไว้ในรถ ลืมอยู่ในกระเป๋ากางเกง
เป็นของกางเกงอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
อยู่หลังรถอ่ะ หยิบให้หน่อย Turtle elephant cow buffalo โอเค bye bye.